คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว ซึ่งในวันนี้กำลังถ่ายทำกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุส่งผลให้ใครต่อใครต้องเหงื่อไหลใครย้อยกันเป็นแถว แอะ แค่ เอะเอะ อ๋ออ๋อ โอ้ยตายตาย คนอื่นๆไม่เห็นจะมีใครเหงื่อไหลใครย้อยสักคน ไม่แต่กิ๊ฟเนี่ย ซับเหงื่ออยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เอะกิ๊ฟคะ ซับสักขนาดนี้ อาบน้ำไปเลยดีกว่าค่ะเก็บ คุณผู้ชมคะ ละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวนี้มีนักแสดงมากมายหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือพี่จิ๊กเนาวรัตน์ ซึ่งเรื่องนี้รับบทเป็นถึงภรรยาเจ้าสัว พี่จิ๊กจึงต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเองให้ดูสง่างามสมฐานะ แอะ แค่ แอะแอะ แต่ละท่า ช่างดูสง่า สมฐานะ มากเลยค่ะ